โอ้แค่นี้ก็เห็นหน่อยเยอะแล้วค่ะพี่เอี้ยงยาดอกพี่ผมใช้สมแดงจ้ะใช้ของของเนี้ชุดหนึ่งแล้วก็เอาปุ๋ยหมักหมักเองเอ่ะอ๋อใส่<อ>ไปด้วยใช่ไหมผสมกันโอ้เข้ากันดีนะใช่ไหมเข้ากันได้ดีด้วยสมแดงกับปุ๋ยหมักแล้วไหนไหน,ไหนขวดไหนนอนอยู่นี่นะ <c oughs> พี่หมักยังไงพี่ใสย่ยังไงกับปุ๋ยหมักก็ใส่อันนั้นแค่ช้อนหนึ่งช้อนช้อนยิ่งข้าวอ่ะ ไอออมิโนอ a มิโนเราไม่ได้ถือมาด้วยเนาะอ amino ไม่ได้ถือใช่อันนี้ฉีดอันนี้ฉีดเพ้ยงครับพี่น้องเอี้ยงฉีดแล้วอ๋อฉีดไปแล้วฉีดฉีดแล้วมันมันเห็นว่ามันหน่อใหญ่ใช่ไหมพี่พี่เอี้ยงดูดูหน่อเลยนีในีในันโอ้ต้องสองทางนี้นะพี่นพรไปชี้หน่อยหน่อใหญ่ใหญ่โอ้ระวังลวกอีโต้พี่นกเอี้ยงหน่อใหญ่นี่ อันนี้ลูกมันครับหนึ่งลูกอันนี้ลูกอันนี้ลูกรอยอีกเนี่ยมีลูกโโหจะขึ้นมาอีกเยอะเลยมีลูกจ่ออยู่มีลูกจ่อถูกจอนี่ออกละอันนี้คือเราไปทํากับข้าวได้แล้วจะไม่นออย่างเงี้ยใช่ครับอันนี้เขาเรียกก็เรียกไอ้นอไม้อะไรพี่เองเรียไผ่ตรงไต้หวันไผ่ตรงไต้หวันไผ่หวานอะไผ่หวานไผ่หวานอ๋อแล้วมันมันจะมีไไผ่ที่มันเปิดแดงๆนะอันนั้นมันต้องมาต้มน้ำทิ้งอือแต่อันแบบนี้ล่ะอันนี้จะหวานอันนี้จะหวานอันนี้จะหวานเปลือกอันนี้ปอกเปลือกต้มนนรอ ได้เลยแล้วก็หมูเลยคล้ายๆกับลวกเลยนะใส่หมูได้เลยนะอ่าอันนี้สาธิตการช้อนนะครับอ่าโอเควันนี้เราจะได้ชิมไผ่หวานที่ใช้สมแดงใช่ไหมพี่นกเอี้ยงใช่ครับพี่ฉีดกี่ครั้งเพิ่งฉีดไปให้หนเดียวหนเดียวแต่มันหนอขึ้นมาเยอะอย่างนี้นะใช่ผมยังไม่ได้ซ้ำาเลยเนี่ยแล้วก่อนก่อนเนี้ยพี่ไม่ได้ใช้นี่มันมันขึ้นไหมหนอขายได้ทั้งปีอ่ะของผมอ่ะใช่ไหมตัดขายทั้งปีพอแ้งหน่อยก็ นอไผ่ก็มีราคาหน่อยโลยี่สิบตัวใช่หน้าแรงเนาะถ้าผมตอนนี้ผมไปลุยตลาดนัดเองผมก็ไปขายโลสามสิบโอ้ใช่ใช่ใช่ผมเอาผมลุยทุกอย่างนี่ผักนี่ขายเองหมดเห็นเมื่อกี้เดินเข้ามาทีแรกพี่นพพรบอกว่าอะไรนะพี่นพยรปลูกอะไรตุกค้างนะครับเนีไหนะทัวเอาที่เห็นเหลืองๆนั่นเหรอใช่อันนั้นเก็บไปเก็บไปจะใส่ที่นี่ลงทุนไปหกพันห้าพันหกพัน ลงทุนห้าพันหกพันสาขนาดถั่วราคาสูงนะครับเนี่ยลงทุนห้าหกพันเก็บได้เท่าไหร่นะสามหมื่นขายได้สามหมื่นขายได้สามหมื่นที่พี่ใช้อะไรฉีดสมแดงนี่นะอะมิโนกะหมดเยอะไหมได้เงินสามหมื่นนี่หมดสมแดงที่ถือกับอะมิโนเยอะไหมเท่าไรนี่ครับครึ่งขวดไม่ถึงไม่ถึงเกือบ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 ไม่ถึงครึ่งขวดตอนนี้กําไรกําไร สามหมื่นก็ยังบอกว่าล,ลงทุนได้นี่พันหนึ่งก็ยังบอกว่าได้สองหมื่น oh. แล้ว,แล,ว,แ,ลวแล้วปัจจุบันนี้ยังเก็บได้ไหมเห็นดโล,อ,ลอ,อย่างนี้น <S <S ได้ครับนี่มันยังมีฝากให้เก็บนะนเลมทุกวันนะเลยเรื่องเหลืองนะนะฝนตกนะคะเราเราไปดูใกล้ๆไม่ได้มันจะเป็นลายๆเขาไม่เอาอ๋อนี่ฝนตกเนาะเราไปดูใกล้ไม่ได้โอเคครับงัง้นโอเคค่ะเราจะดูกันเชาะหน่หอไม้โอ้โห ตัดลึกยังยังอ่อนอยู่นะพี่นงเองี้ยงใช่ครับหนึ่งงานมากมากเลยเน,นีน่ยหนอขายหนอยี่สิบบาทมันถูกเอากีหนอไม่รู้แล้วพี่เขาตัดให้กี่หนอก็ไม่รู้แหละวันนี้ใครต้มขยันต้มก็ไปต้มเลยแล้วกันผมให้สามหนอเลยหาดูหน่อนสวยหาหนอสวยใช่ไหมอันนี้มันเล็กทีแปลไปกรอบแล้วมันไม่ได้เนื้ออ๋ออทีตั้งนี่คือ